มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้ครับผมผมเห็นเปิดเข้าเกมมาแล้วผมเจอนี่ครับผมก็คือทีมแชมป์ระหว่างทวีปนะครับจากทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกานะครับผมนะก็คือมีแพ็คแบบห้าตัวพอดีเลยเพื่อนๆผมก็เลยแบบจัดมาให้ครบแล้วนะครับผมแล้วก็เราจะจับจัดรวมทีมนะครับผมทีมแชมป์ทวีปสองทวีปนะครับผมนะให้มันอยู่ทีมเดียวกันนะเพื่อนๆนะเป็นทีมที่ดีที่สุดในทวีปของตัวเองอะนะเพื่อนๆนะเราไปดูหน้าตาของทีมเรากันนะครับผมมันเป็นเช่นไรนะครับผมนี่ครับผมและนี่คือหน้าตาของ ทีมรวมทีมแชมป์ทวีปทั้งสองทวีปนะครับผมนี่โอ้โหเดี๋ยวเขาต้องมีคิวต้องที่ต้องเจอกันนะระหว่างทวีปเนี่ยแชมป์ระหว่างทวีปนะครับผมโอเคแต่วันนี้เราจะมารวมทีมกันก่อนนะครับเรามาดู line up กันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะเพื่อนๆนะหน้าคู่ครับผมอัลวาเรสกับเมสซี่นะครับผมโอ้โห คือคืออันนี้ต้องยอมรับก่อนว่าบอลอเมริกาเนี่ยเออบอลโคปาอเมริกาเนี่ยคือผมไม่ได้ดูเลยนะเว้ยคือดูแต่บอลยูโรอ่ะนะเพราะดูยูโรเสร็จแล้วแบบดูอเมริกาต่อไม่ไหวอ่ะนะเพราะมันแบบไอยูโรเลิกดึกใช่ไหมแต่ว่าอเมริกาเตะเช้าอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันไม่ไหวไงก็เลยไม่ค่อยได้ดูฟอร์มนะผมว่าเป็นยังไงบ้างกลางรุกของเราหรือหน้าต่ำของเรานะครับผมโอ้โหดานี่โอโม่นี่คือแบบสุดยอดนะสุดตีนอ่ะ คือแบบพอเปดี้เจ็บแล้วคือแบบคือเขาได้แบบได้เฉิดฉายอ่ะเพื่อนๆนะแต่เขาก็เล่นดีมาอยู่แล้วแหละนะตั้งแต่แบบบอลโลกหนก่อนแล้วอ่ะเออโอ้ยครับส่วนปีกซ้ายนะครับผมก็เป็นพิจ้านะครับโอ้โหเมียเมียคุณปู่อ่ะเออโอ้โหไอ้สัส นะแต่อันนี้คือคือผมไม่ได้ดูฟอร์มกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะแต่เคยดูบอลโลกแล้วคือแบบแม่งกากไอ้ที่เนี่ยเออ จริงสู้คูคูเรย่าก็ไม่ได้คูคูเลเล่ส่วนคู่กลางครับผมเป็นฟาเบียนลุยโอ้โหฟาเบียนลุยนี่บอกสุดยอดคือแบบจังหวะเขาเนียนกิฟอ่ะเออนะคือไม่แปลกใจที่ติดทีมยอดเยี่ยมนะครับผม แล้วก็กลางอีกตัวหนึ่งก็เป็นปาริเดสนะครับผม ส่วนปีขวาแล้วครับโอ้โห ตัวนี้แหละครับผมคือขุมทรัพย์ของวงการฟุตบอลเราด้วยเพื่อนๆคือแม่งแบบเด็กที่แบบอายุสิบหก สิบเจ็ดแต่มึงสุดตีนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นนิ่งเกิน นะคือแบบ assist สวยๆแบบหลายลูกอ่ะรายการนี้ก็ประมาณสี่ลูกห้าลูกได้มั้งเออประมาณนั้นแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งลูก แบบลูกปั่นโค้งๆใส่ฝรั่งเศสอ่ะแม่งสุดตีจริงตัวเนี้ยนะโหคือคือแบบตอนเด็กคือเมสซี่แบบอ่ะถ่ายถ่ายโอนพลังให้ไงพลังแห่งเทพนะครับผม อนาคตของวงการฟุตบอลของเรานะครับส่วนกองหลังสามตัวนะครับผม คูคูเรย่าโอ้โหคูคูเลเล่ กูคือกูไม่อยากจะเชื่อว่าทีมชาติมันจะเล่นได้ดีขนาดเนี้ยนะคือแบบบอลสโมสรคือแบบมึงเล่นโคตรส้นตีนอ่ะไอ้ซ่าโอ้โหคือแบบทีมชาติแม่งแบบมึงเหมือนมึงคนคือคนละคนอ่ะ ทั้งแบบเติมเกมแล้วก็แบบการจ่ายบอลนี่คือมึงสุดยอดนะตรงกลางเป็นเป็นมาร์ติเนสนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ดูฟอร์มกันแต่ก็คงจะเล่นดีนะครับกองหลังอีกหนึ่งตัวครับผมลาป๊อกนะครับผมป๊อกแปดป๊อกเก้านะตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะการแบบคุมเกมอ่ะการดึงช้าการจ่ายบอลเงี้ยคือแม่งสุดตีนจริงเด็กเก่าแมนซีนี่มันสุดตีนอ่ะเออส่วนผู้รักษาประตูนะครับมันไม่มีนะมันไม่มีผู้รักษาประตูที่มาจากทีมแชมป์ของแต่ละทวีปเพื่อนๆก็ใช้ประตูที่ผมใช้อ่ะเออเดน่าโอเคครับผมส่วน line up ก็เป็นประมาณนี้นะ แล้วเรามาดูซิว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนคือแบบแชมป์สองทวีปมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบใครมันจะสู้เราได้วะเออเฮ้อนะแล้วเราไปรับชมกันในเกมเลยครับผมอาจูกรู มาครับผมเข้าสู่เกมครับ มาดูซิว่าทีมแชมป์สองทวีปมารวมกันนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผม คือทีมมันเก่งแต่ว่าคนเล่นมันกากมันก็ นะก็พูดยากอ่ะเออ ถึงทีมจะเก่งแต่กูกูเล่นกากไงเรื่องของเรื่องนะโอเค เรามาดูกันซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม อือหือ เฮ้ยแต่เจอตึงนะผมบอกเลยว่าเกมนี้เจอตึง ตึงจัดอะ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบตัว top top ของเซิร์ฟอะ อ้าวแทงหลุดดิ คุณย่าคุณปู่คุณปู่คุณย่า อ้าวเอาเวเลสมางี้ โอ้โห แม่งแย่งมาจากตีเลยสัตว์อ่าเขาทำเมสซี่ เขาทำเมสซี่ก็เรียบร้อยดิครับโอ้โหประตูแรกมาแล้วครับผม นี่คือว่าที่บอลลงดอสมัยที่เก้าครับมาแล้วครับผม โอ้โหปีนี้จะได้บอลลงดอไหมเนี่ยเมสซี่ ถ้าปีนี้เมสซี่ได้บอลลงบอลลงดอยคือคือคือแบบมึงปีต่อไปก็เอาให้มันด้วยนะ ให้ครบสิบลูกอะนะทีนี้คือ เดี๋ยวปีนี้คือแบบเต็งๆผมว่าน่าจะเป็นแบบ คาวาคาวอ่ะคาวาคาวหรือไม่ก็โรดี้อ่ะเพื่อนๆ เออประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่าอนาคตคนต่อไปนี่นะครับผม ลามีนครับลามีนเด็กเปรตยามานไอ้เฮียแม่งสุดจริง อ้าวลูกนี้มา มางัดขึ้นไปเอาเบเลสเรียบร้อยโอ้โห ทีมแชมป์แบบ combo สองทวีปนี่คือแม่งสุดตีนว่ะ โอ้โหต้องยอมจริงว่ะแล้วใครจะสู้เนี่ยเพื่อนๆโอ้โหถ้าใครมีแบบใครมีทองเหลือสักแบบพันทองนะ ผมแนะนำเลยเพื่อนๆนะ เติมเข้าไปเอ้ยไม่ใช่เติมเอาไปแลกซะ นะจัดทีมเลยเนี่ย จัดจัดได้ทีมนึงอ่ะโอ้โหแล้วไม่ต้องลุ้นเลยว่าแบบจะได้หรือไม่ได้คือมันได้ชัวร์ๆก็ผมมีอยู่ประมาณพันทองอ่ะประมาณพันหนึ่งร้อยทองอ่ะผมก็แลกมาหมดอ่ะ โอ้สุดยอดจริง อ้าวมาอีกแล้วครับโอโม โอโม่เนี่ยแบบขาวกางเกงในขาวอะโอโม่ โอโม่นี่คือแบบที่ซักผ้า ซักแบบผ้าขาวอ่ะ โอโม เมสซี่โอ้โห ลืมไปเลยว่ามีแบบยามานอยู่ทางซ้ายมือน่าจะแบบปั้นยามาหน่อยวะ ยามา skill โอ้โห เชี่ยแม่งนิ่งกึบ คือเป็นแบบยืนดักเลยอะแบบลูกนี้คือลูกประสบการณ์เขานะ คือเขาเก่าเกมกว่าคือแบบ ประสบการณ์เขาเยอะ นะถ้าบอลกันปอนปอน ไปแล้วคุณย่าคุณปู่คุณปู่คุณย่า คุณปู่คุณย่านี่ปีนี้เขาฟอร์มดีเหรอเอายูโรอ่ะผมผมเคยดูบอลโลกผมว่าฟอร์มมันไม่เท่าไหร่วะ มันสู้คูคูเรย่าไม่ได้วะ นะน่าจะหาแบ็คขวาติดมาสักตัวหนึ่ง อันนี้แบ็คซ้ายคู่เลย ไป เอาวิ่งแล้วน่ะวิ่งแล้วน่ะเอาวเลส เอาเลสแซง ยังไงเอาเลสยังไง เอาต่อคืนคุณย่าก่อน skill โอ้โหโดนบีบสอง คุณย่าโดนบีบสอง เจอคูคูเรย่าเติมเกมคูคูเรย่าเติมเกมไม่ได้เลยเพราะว่าแบบ ได้ถอยไปอยู่แบบเซนเตอร์ไงหลังสามอ่ะ อืม <coughs> เจอลามีนปั่นนะก็บอกก่อน เจอลามีนปั่นนะบอกพี่บอกไว้ก่อน เอาวิ่งดิครับเอาวาเลสวิ่งดิครับ กับแซงกับแซง เฮ้ยโอโม่แม่งโอโม่หมดหมดแรงเร็วอย่างว่าเฮียนี่เอาแต่ไปซักผ้านะ เอาแต่ไปซักผ้าขาวนะมึงอะ แต่โอโมโอโม่นี่ฟอร์มดีจัด ผมบอกเลยยูโรก่อนเนี่ย ครึ่งแรกครับผม จัดไปสองเม็ดครับผม นะ มาผมต่อครึ่งหลังครับ มาดูซิว่าเราจะสามารถยำเขาต่อได้หรือเปล่านะหรือเราจะโดนเขาตีตื้นขึ้นมานะครับผม เพราะว่าตัวที่ตัวทีมเขานี่ค่อนข้างโหดนะ line up เขาอ่ะอันนี้ต้องยอมรับก่อน line up นี่เขาดีดีกว่าเรานะ อือฮึ อย่ามาอย่ามาแบบเจอตัวตำนานว่ะ ความเก่านี่ยังสู้ไม่ได้ เฮ้ยเจอปุ๊บ ไปสวนดิ สวนดิคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ไอ้ย่าโอ้โหโอโม โอโมนี่แข่งแข่งโป๊กนะเมื่อกี้นี้ ไปครับสวนครับ สวนครับ สวนครับไปแล้วครับเมสซี่ โอ้โหเมสซี่โดนบีบสอง โอ้โหแบบโดนแซนด์วิชว่ะ เอาเมสซี่ไปต่อ เมสซี่ตัดเข้าใน กำลังจะปั่นเลย เดี๋ยวโดนยามานกูเดี๋ยวโดนยามานกูดูนะโดนยามาว โดนยามาว โอ้โห เด็กมันกำลังจะเกิด เด็กมันกำลังจะเกิดแต่มันเองไม่ปล่อยวะ ปัดโธ่ ไอ้พวกนี้ต้องต้องเข้าใจนะมันต้องเองต้องปั้นแบบเยาวชนนะเว้ย จะไปจะกัดขัดขัดขาเยาวชนได้ไง ปึ๊บปั๊บโหต้องบอกเลยว่าเอ้ยเล่นเล่นกันมันว่ะโอ้โหดูดิทะลุ ทะลุทะลุหลุดหลุดโอ้โหพูดผิดพูดถูกเมสซี่อื้อหือ เมสซี่ยังไม่เข้าได้อย่างไร ลุย ลุยที่ฟอร์มดีจัดลุยที่ฟอร์มดีจัดคอมบอลเหนียวแน่น คอมบอลเหนียวแน่นอื้อหือ สุดยอดตัวนี้ทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงเลยว่ะผมว่ามันเก่งทุกตัวเลยนะเนี่ย เพื่อนๆต้องใครแบบพอมีทองเหลือแบบ สักพันทองนะจัดเลยแนะนำ เซตเนี้ยคือเก่งทุกตัว คือลงแรงสบายอ่ะ อ้าวยาเมายาเมา ยาเมา assist อีกแล้วยาเมาโอ้โห ยาเมา assist ทั้งแบบในชีวิตจริงแล้วไม่ยันในเกมอ่ะเพื่อนๆ ไปดูดิ นี่แบบ ทายาทส่งต่อให้แบบ ให้ทายาทอ่ะให้ทายาทยิง นะความเก่งส่งต่อความเก่งครับผม เด็กมหัศจรรย์ส่งต่อให้เด็กมหัศจรรย์ นะ เด็กมหัศจรรย์ยุคเก่ากับเด็กมหัศจรรย์ยุคใหม่ ได้เกิดขึ้นแล้วครับผม ไปโหดูดิบุกต่อเนื่อง บุกอย่างต่อเนื่องว่ะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องหาหาจัดแล้วนะต้องหาจัดแล้วนะ line up เนี้ย line up เนี้ยต้องหาจัดแล้วนะโอ้โหโอโมโอโมเตรียมยิงแล้วไอสัตว์ ขาโอโมเกือบหลุดตรงนี้นะ แต่ line up นี้แบบไม่มีผิดหวังอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องจัดว่ะ นี่คูคูเลเล่ เจอคูคูเลเล่ดิอ้าฮ่าฮ่า อ้าฮ่าแล้วมาอย่างนี้เรียบร้อยบายปิดกล่อง ปิดกล่องสี่เมตรโอ้โห ผมบอกเลยครับว่าแม่งโหดจริง อ่ะ line up เนี่ย ถ้าใครจะสู้อ่ะแชมป์ทีมรวมทีมแชมป์ทวีปอ่ะ ถ้าใครจะสู้เนี่ยต้องถามก่อน เรื่องยอมรับก่อน เรื่องยอมรับก่อนเลย ไปเอาอีกลูกไหมล่ะ เอ้ย เอ้ย นี่ขนาด line up เขายังตึงนะผมบอกไว้ก่อน line up เขาตึงแต่พอดีป่าตึงกว่าแค่นั้นแหละ เอาวอลเลตแทงยาวๆ เมสซี่ไหวเปล่า เมสซี่ไหวเปล่า โอ้โหอย่าเมา แบบเตะเข้าแตะเข้าแบบทางทางไอ้นี่พอดีไงทางประตูอ่ะไอ้เหี้ย นะงั้นแบบได้จบแล้วเพื่อนๆโอเคครับผมก็สำหรับ ทีมรวมทวีปนะทีมรวมรวมทีมแชมป์ทวีปนะครับผมคือแบบแม่งสุดจริง นะถ้าเกิดใครแบบพอมีทองเหลือเนี่ย จัดได้เลยนะเพื่อนๆผมว่าแม่งสุดยอด ทำแบบ full team ได้เลยอ่ะเออแล้วแบบตั้งเตะมันใช้ได้นะเพื่อนๆนะ โอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาจุกรู
La, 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 la. La casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata.